ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้ไปก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทฟังความเป็นมาเรื่องราวตอนที่14สี่ำหรับตอนนี้เป็นตอนที่14ตอนนี้ก็จะขอพูดเรื่องกรมมกัมมบทสิบกับสิบห้าควกันเพราะว่าข้อห้ามเหมือนกัน ข้อที่สสิงข้อที่ตอนที่สี่นี้ขอพูดเรื่องข้อที่สองของศี่นั่งมาหดสิบการมบหมดสิบก็เป็นข้อที่สองสินห้าก็เป็นข้อที่สองที่นี่กล่าวว่าทินนาธานาเวรมณีเ่อแปลเป็นใจความว่าให้งดเว้นจากการถืเอาทรัพย์สินของคนอื่นที่เขาไม่ให้เราโดยชอบธทม แล้ก่อนที่อาจารย์ที่บายบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายก็เตือนใจกันไว้ก่อนรายการนี้เป็นรายการหนีนรกคําว่านารกมีจริงบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงพระพุทธเจ้าทรงยืนยันมาแตมาก็ขอยืนยันด้วยถ้าถามไม่เห็นไหมบอกว่าเห็นแล้ว เคยไปไหมสมัยที่มีสมัยที่มีชีวิตอยูน่นี่ต้องตอบว่าเคยไปแล้วเคยไปเมื่อตั้งแต่สมัยยังเป็นเด็กตายไปแล้วกลับฟื้นหลังจากนั้นก็ไปได้ตามปกติจะไปเมื่อไรก็ไปได้เป็นอย่างนี้ทุกคนอย่างท่านพนโทสม,มานวีระวัธยะท่านก็เช่นเดียวกัน ท่านตายไปเมื่อสมัยเป็นร้อยโทกลับมาแล้วก็มีสิทธิ์ไปเที่ยวในแดนนั้นได้ได้เป็นปกติเพราะเป็นแดนที่เคยไปแล้วเพราะท่านตายเมื่อเป็นร้อยโทเท่งกลับฟืน้นเขากลับมาสง่งแดนที่ไปก็คือแดนนรกเป็นกันเมื่อกลับมาแล้วต่อไปก็ได้โอกาสท่านให้โอกาสจะไปเมื่อไรก็ไปได้ จึงขอยืนยันว่าตายแล้วเกิดนรกสวรรค์มีจริงถ้าถามว่าเอาตัวเข้ายันไม่กลัวใครเขาว่าหรือก็ต้องตอบว่าคนที่เกิดมาในโลกนี้ไม่ถูกทินทาเลยไม่มีที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าน,นาติโลกเกอนิทโตคนไม่ถูกทินทาเลยไม่มีในโลกพระพุทธเจ้าเองยังถูกทินทา อาจจะมาเป็นสาวกกลุ่นจิ๋วของพระองค์ทำไมจะไม่ถูกนินทาเวลานี้คํานินทาคําติเตียงก็เกลือนโลกเต็มโลกไปหมดเป็นหนักใจอะไรจะนินทาสักเท่าไหรก่ก็ตามก็แก่ลงไปทุกวันเนื้อใครเขาสรรเสริญยังไงก็กกากาตามก็แก่ลงไปทุกวันนินทาก็แก่สรรเสริญก็แก่ จะนั้นคำนินทาและสันเสริญนั่งสอบรายการนนบรรดาท่านพุทธบริษัทองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคทรงแนะนำว่าจงอย่าถือเอาเลยทั้งสองอย่างใครเขานินทามาก็ส่งคืนกลับเข้าไปไม่ใช่นินทาต่อนะลองลองดูนิดเส่กิจด,ดูหน่อยก็เร่าร้อนบางท่านก็ดี พอถูกย้อนเขานิดกลเป็นพระอาหารหันไปเลยที่ว่าเป็นพระอาหารหันนั้นไม่ใช่อาตมาทาให้ท่านเป็นพระอาหารหันะ์น่ท่านกลับพูดบอกว่าท่านไม่สนใจกับคํานินทาว่ารายอันนี้ก็ดีต้องขอบคุณท่านและขอสรรเสริญในความดีของท่านแต่เราทําอย่างนั้นเต็มใจทําหรือเปล่าก็าต้องบอกว่าลองทําดู เห็นท่านส่งมามากๆลองส่งกลับไปนิดหนึ่งดูทีว่าจะเดือดร้อนไหมสำหรับอาตมาเองไม่เดือดร้อนเพราะถูกนินทาไม่ใช่แต่รับหลังข้างหน้านี่ก็ยังถูกว่าถูกกล่าวเป็นปกติเรื่องความอกตัญญูไม่รู้คนคนของคนที่มีกิเลสก็ย่อมมีอยู่บ้างเป็นของธรรมดา เนการนินทานและสรเสริญจะไม่สนใจสนใจอย่างเดียวว่าตายชาตินี้แล้วจะไปไหนแก่ขนาดนี้แล้วยังไงๆก็ต้องตายเพราะเมื่อเ,เ,เราจะตายบรรดาแต่พุทธบริษัตฑ์ตไหลหากำแพงมากั้นนะบาบยภูมไม่ก่อนดีกว่าเพื่อยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึง่งยอมรับนับถือท่าน ถ้าเพราะคารวะาเอาสินห้าเป็นกำแพงกั้นเขาไว้อวายภูมิจะมาไม่ถึงบาปเก่าๆที่ทำไปแล้วทั้งหมดสมเด็จพระประมาสุคตบอกว่าจะตามให้ลงโทษเราไม่ได้เลยเอาแค่นี้ก็ดีแล้วเจราหนบรรดาเต็นพุทธบริษัทฟังรายการนี้ถ้าต้องการหนีบาปก็อหนึ่งอย่าลืมความตาย รายการในสองยอมรับนักถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์รายการในสามสรงสินห้าบริสุทธ์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปแล้วก็ท่งไวจ้จนกว่าจะตายตายเม,ม,มื่อไรไปสวรรค์ไปพรมนั้นดีไม่ดีก็ไปนิพพานตอนนี้ก็มาคุยกันถึงเรื่องสิ่งหรือกำหนดสิบข้อที่สองท่านบอกว่า จงยดเว้นจากการลักขโมยจะยื้อแย่งและคดโกงและทรัพย์ในทรัพย์สินขขงบุคนอื่นมาเป็นของเราเรื่องนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทถ้เาว่ากันในชาติปัจจุบันไม่ว่าใครทั้งหมดคนก็ดีสัตว์ก,ก็ดีคำว่าสัตว์หมายถึงสัตว์อิรชิชนก็ยังรับรักทรัพย์สินของตนเหมือนกัน เคยเห็นสุนัขไบงกินอาหารถ้ามีตัวอื่นเข้ามาแย่งมันสู้ใจขาดสู้ได้หรือไม่ได้ก็ต้องสู้เพราะว่าชีวิตจะทรงอยู่ได้เพราะอาหารเป็นปัจจัยตาขาดอาหารได้อย่างหนึ่งความตายก็เข้ามาถึงเร็วความจริงยังไงไงก็ต้องตายแต่ก็ไม่มีใครอยากจะตาย หากว่าบรรดามนุษย์ทั้งหลายเว้นจากสิ่งก็เว้นไม่ละเมิดสิ่งข้อนี้ต่างคนต่างยึดถือทรัพย์สินของตนเป็นสิ่งสำคัญยินดีเฉพาะทรัพย์สินนี้ตนหามันได้เองโดยชอบธรรมไม่ยื้อแย้งไม่คดโกงไม่หลอกลวงในทรัพย์สินของบุคคลอื่นใดโลกก็จะมีแต่ความสุขสุขไปด้านหนึ่ง ความจริงเรื่องทรัพย์สินนี่เป็นเรื่องสําคัญมากแต่ว่าคนที่จะรักษาสินงข้อนี้หรือกบดกบดข้อนี้ได้ก็ต้องมีอารมณ์ใจเหมือนกับข้อที่หนึ่งแต่แถมนิดหนึ่งอารมณ์ใจข้อที่หนึ่งคือเมตตาความรักสองกรุณาความสงสารข้อที่สองนี่ก็มีเมตตาความรัก กุณนาความสงสารเป็นธรรมะเข้าระจําใจแถมอีกอันหนึ่งคือสันโดษยินดีเฉพาะทรัพย์สินที่ตนหามันได้โดยชอบธรรมหรือ <c oughs> ว่ทรัพย์สินของคนอื่นใดเราไม่สนใจอาจจะชอบใจบ้างอาจจะอยากได้บ้างอย่างเขาแต่ไม่ไม่อยากจะคิดลักไม่อยากจะขโมยไม่อยากจะคดโกง ต้องการจะหามาเองโดยชอบทำตามที่ความสามารถจะพึงหาได้ <c oughs> ถ้าบรรดาท่าพุทธบริษัททั้งหลายด้วยคนทั้งโลกรักษาสิงคอดนี้ไว้ได้โ,โรคจะรวยมากคนเราก็จะรวยมากขึ้นท่านถามว่าจะรวยยังไงเวลาที่พูดนี้เขาบอกเศรษฐกิจตกสเก็ด คำว่าเศรษฐกิจตกงสเก็จทุกคนกระวนกันแยมแย่พ่อค้าแม่ค้ากระวนว่าค้าขายไม่ได้ชาวเกษตรทั้งหลายก็บอกว่าแย่แล้วของได้มากขายไม่มีราคาบางรายของไม่ได้ที่กับร้ายหนักขึ้นอีกทำนาข้าวก็เสียทำไร่พืชไร่ก็เสียถ้าถ้าแถมต่อไปภาษีก็คือนราคาสำหรับภาษีนี่พระไม่เคยรู้เรื่อง เพราะว่าไม่มีไม่มีภาระไม่มีเงินจะเสียภาษีกับเขามีชีวิตอยู่ได้เพราะอาศ,าศ,าศาัยญาติโยมพุทธบริษัทเลี้ยงในเมื่อญาติโยมพุทธบริษัทท่านแย่พระก็เลยแย่ไปด้วยตามที่สมเด็จพระพุทธ,ธาจารย์ว่าโนงันว่าถ้าจะวบ้านเขาจนพระกรหมายก็ตายก่อนไปถามท่านเข้าถามทำไมไปอย่างนั้นขอรับหลวงพ่อ ท่านบอกว่าในเมื่อชาบ้านเขากินไม่อิ่มเจ้าข้าวทีนมาใส่บาตรจะ้วข้าวที่ไหนไปให้หมาอันนี้จริงของท่านถ้าทุกคนเว้นไม่ละเมิดสิ่งข้อนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทตามที่กล่าวมาแล้วว่าตำรวจก็ไม่ต้องมีในอำเภอผู้ว่าพิพาทสายใยการเรือนจำไม่ต้องมีทั้งหมดการรบราข้าฟันซึ่งกันและกันเพราะทรัพย์สินก็ไม่มี เวลานี้สงครามเกิดขึ้นทั้งโลกแต่ไม่ใช่สงครามโลกนะมีประเทศไหนบ้างที่บอกว่าไม่มีสงครามอาจจะมีบ้างแต่ไม่กี่ประเทศนักแต่ละประเทศต่างคนต่างรบกันภายในประเทศบางรายออกมารบนอกประเทศก็มีที่รบกันอย่างนี้เพราะอาศัยความโลกเป็นสำคัญ อยากได้ทรัพย์สมบัติเขาก็คนอื่นมาเป็นข้อตนเป็นสําคัญจริงทําอย่างนั้นในการรบราข้าวฟันซึ่งกันและกันใช้อะไรบ้างใช้อาวุธใช้คนใช้อาหารใช้เบี้ยเลี้ยงใช้อุปก,กรณ์การต่างๆกระสุนตร่ระนัดบรรดาทั้นพุทธไว้ใส่กระสุนปืนนะตร่ระนัดราคาเท่าไหร่ลูกระเบิดแต่ระลูกราคาเท่าไหร่ ชีวิตของคนแต่และคนราคาเท่าไรรวมความทรัพย์สินต้องเสียหายเพราะความโลภอยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นมาเป็นสําคัญนี่จุดหนึ่งเรื่องของประเทศเรื่องใหญ่มากถ้ามาเรื่องส่วนตัวบุคคลถ้าการลักการขโมยกันไม่มีการต้นสะดมไม่มีการโกงไม่มีเป็นต้นเอาง,ง่ายๆว่าถ้าขโมยไม่มี ถ้ากโมยไม่มีนี่ค่าใช้ใจ่ายในบ้านน้อยลงไปมากใราการแรกบ้านไม่ต้องทำแข็งแรงมั่นคงนะแค่บังแดดบังฝนได้เท่านี้ก็พอราการที่สองไม่ต้องใช้เงินซื้อกุญแจประตูก็ไม่ต้องทำแข็งแรงกุญแจแต่ละดอกก็ไม่ต้องมีกุญแจแต่ละดอกที่ทำมันได้ต้องใช้เงิน บ้านและหลังที่ทำแข็งแรงเพิ่มเงินขึ้นไปมากแล้วก็อาวุธยุธทธทูรายการต่างๆก็อุปรกรณ์ต่างๆก็ไม่ต้องมีไม่ต้องมีการระแวดระวังนอนหลับสบายคนก็มีประสาทดีมีอารมณ์ความสุขอารมณ์ใจมีความสุขปัญญาก็มีเมื่อใจเยือกเย็ยนปัญญาก็เกิดใจเย็ยนเพราะหนึ่งไม่ฆ่ากาันตามสิ่งข้อที่หนึ่ง ไม่ฆ่ากันไม่ประทธธุษร้ายกันไม่ลักไม่ต้องระมัดระวังของไม่มีการลักไม่มีการขโมยกันอย่างนี้ทุกคนมีรมใจเป็นสกุขถ้าถามว่าจะรวยได้ยังไงก็ลองคิดดูถ้ามีการลักมีการขโมยกันเป็นปกติเจ้าของบ้านก็ต้องเฝ้ารัพย์ตระวางทรัพั์ประสายก็มือนร่างกายก็เพีย ไห้ร่างกายเพียรไปนี่การงานก็ลดตัวลงมันสมองไม่ดีปัญญาที่หาทรัพย์สินก็น้อยลงการคล่องตัวก็มีน้อยไปอันนี้อาจจะเห็นยาก <c oughs> เอากาง่ายๆถ้าบ้านไม่ต้องปลูกแข็งแรงนักเพราะไม่มีขโมยค่าใช้ใจ่ายลดลงไปเท่าไหร่สมมติว่าถ้าบ้านไม่ต้องมีกุญแจ ลูกกุญแจดอกหนึ่งเวลานี้สิบบาทซื้อไม่ได้แล้วสมมติว่าคุณลูกกุญแจดอกละสิบบาทเวลานี้มีคนห้าสิบสองล้านคนถ้าคิดว่ามีบ้านสักสิบล้านหลังหลังหนึ่งใช้กุญแจหนึ่งดอกสิบดอกละสิบบาทสิบล้านหลังนี้เข้าไปร้อยล้านแล้วต้องเสียหายปเปล่า แล้วก็งบประมาณเจ้าหน้าที่งบประมาณผู้ควบคุมงบประมาณผู้สร้างสายการสารต่างๆที่ต้องสูญเสียไปมันเท่าไหร่ถ้ารักษาสิ่งข้อนี้ได้ประเทศชาติจะเจริญมากมีความสุขมากรัฐบาลก็มีความเยือกเย็นใจมีรัฐบาลก็ได้ไม่มีรัฐบาลก็ได้เพราะคนไม่คิดฆ่ากันไม่คิดลักไม่ขโมยกัน เราก็จะมีแต่ความสุขไม่ต้องหาใครเข้ามาตัดสินการเป็นท้อยร้อยความสู้คดีในโรงศาลนั่นมันหมายถึงความบรรลัแห่งทรัพย์สินไม่เกิดขึ้นต้องจ่ายเงินจ่ายทองเสีเวลาการงานแลในคดีจะแพ้ชนะแล้วก็ยังไม่รู้ถ้าแพ้ก็ใหญ่ ถ้าชนะได้มาก็ไม่คุ้มค่าแห่งการเป็นความเงินอาจจะได้มาคุ้มค่าแต่เวลาที่เสียไปบรรดาท่านพุทธบริษัทรวมความมาสิงข่อยสองคุ้มครองโลกให้มีความสุขมากแต่ว่าเราสามารถรักษาสิงข้อนี้ได้จะไปที่ไหนก็มีแต่คนไว้วางใจในเมื่อเขาไว้วางใจเขาก็รักในเรา เขารู้ว่าเราเป็นคนใจดีมีเมตตามีคนเป็นคนใจดีมีกุณาความสงสารอารมณ์ใจเราก็ชุนชื่นใจดีไม่ได้ความสันโดษย,ยินดีเฉพาะทรัพย์สินของตนไม่ต้องการทรัพย์สินของคนอื่นที่ได้มาโดยไม่ชอบทำไปบ้านไหนเขาก็ยินดีรับเราก็มีความสุขเกี่ยวของบ้านก็มีความสุข แคกผู้ไปหาก็มีความสุขมีแต่หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสก็หากันทรัพย์สินก็ไม่เปลืองนี่เป็นว่าในปัจจุบันก็มีความสุขแล้วที่ที่ท่านบอกว่าสีเลนะสุขติงยันติบุคคลที่ทรงสินได้จะมีความสุขสีเลนะโพกสสมทาถ้าไม่มีการลักไม่ขโมยซึ่งกันและกัน ไม่ทุสลายซึ่งอะไรการทรัพย์สินก็ไม่หายทรัพย์สินก็ไม่เปลี่ยนความอุดมสมบูรณ์ในความเป็นอยู่ก็มีแก่บุคคลทุกคนไม่ต้องไปนั่งกลัวโจรแบบในสมัยปัจจุบันในปัจจุบันนี้แม้แต่ในธนาคารเขายังปล้นเลยนั่นมาปล้นก็ทั้งบ้านธนาคาราทั้งธน,น,น,นาคารขโมยของบ้านผู้รักษาขโมยของบ้านนายตำรวจ ชาวบ้านก็ยำแย่แล้วที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่ตำหนิทางราชการนะไม่ใช่ตำตหนิทางางรัฐบาลไม่ว่าใครทั้งหมดไม่ต้องการให้มีอาการอย่างนี้เกิดขึ้นแล้วกำลังใจของชาวโลกเต็มด้วยความมิรปริคิดว่าได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นมาได้แล้วจะมีความสุขแต่ความจริงคนที่รักขโมยเขากินก็ไม่มีความสุข ต้องนั่งระแวงนอนระแวงอยู่เสมอได้ทรัพย์สินเข้ามาแล้วบรรดาแต่พุทธบริษัทหาความสุขไม่ได้เกรงว่าจะเจ้าหน้าที่ตำรวจจะสืบรู้บ้างเกรงว่าเจ้าของก็จะจำได้บ้างเจ้าของขจะรู้ตัวบ้งางยะนั่งนอนจะนอนก็สะดุ้งอยู่เสมอนี่แปลการที่ไม่มีความสุขเลยกาเมิดสิน ถ้าทรงสิงข้อนี้ได้เราก็ไม่หน่อสะดุง้งไม่จะเกรงใครเขามาจับมากลุ่มก็รวมความแล้วว่าถ้าปฏิบัติสิงข้อนี้ได้ในชาติปัจจุบันทรัพย์สินที่เรามีอยู่ก็อุดมสมบูรณ์ขึ้นไม่หนักใจในความเป็นอยู่ก็ไม่เสียเปล่าไม่เสียเพราะกบยรักไม่เสียเพราะกบยปล้นไม่เสียเพราะการถูกโกง ไม่เสียไปพุทธก,การยักยอกถ้าเราไม่เสียขนาดนี้การเสียอย่างอืนน่นก็น้อยเต็มทีการจะกินจะใช้ใน,นเรื่องเล็กๆบรรดาทั้งพุทธบริษัทเป็นของธรรมดาธรรมดาเรามีมากกินมากมีน้อยกินน้อยแต่พ่กรักก็โมยสีเรามีน้อยแกก็รักหมดเรามีมากแกก็รักหมดเรามีมากแกก็โกงหมดเรามีน้อยแกก็โกงหมด ดีไม่ดีจะโกงเลยหมดวกปล้นจี้บางทีก็ปล้นจีเลยหมดหมดตัวแล้วยาตัวไปเป็นไปเป็นกันเอาค่าถ่ายนั่นหมายความว่าถ้ามีที่ดินที่ทรายอยู่เพื้นที่ก็้าสังหาได้มทรัพย์เคลื่อนที่ไม่ได้ยังต้องจำนำจำจองแล้วขายรีบเอาเงินไปถ่ายโกเพื้นขกงคนที่ถูกจับไปจะตาย นี่ความเล่าร้อนเพื่อการไม่เคารพสิ่งข้อนี้เป็นอย่างนี้ถ้าทุกคนเคารพสิ่งข้อนี้ก็มีแต่ความสุขหี่ว่ากันด้านปัจจุบันถ้าสัมบรายาพบบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าตายไปแล้วในโลกหน้าคนที่ทรงสิ่งข้อนี้จะมีอาการเป็นยังไงก็บาว่ากันถึงกําลังใจก่อนตายก่อนก่อนที่เราจะตายบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าจิตของเรามีเมตตาความรักรกวาาความสงสารมีความสันโดษยินดีเฉพาะทรัพย์สินที่หามมนได้โดยชอบธรรมคำว่าสันโดษนี่ไม่ใช่ยินดีเฉพาะทรัพย์ินที่มีอยนะู่นะเนืองสือต้องเขียนไว้ว่ายินดีเฉพาะทรัพย์ินที่มีอยู่นี่ก็หมายความว่าเราหาคนได้เท่าไรยินดีเท่านั้นไม่ใช่ไม่หาเลย ความขยันหมั่นเพียรไม่ใช่ความโลภขยันหมั่นเพียรโดยทําไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรมอย่างนี้พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าสัมมาชีวะหาเลี้ยงชีพโดย,โดยชอบธรรมอย่างนี้ทําได้ไม่มีอะไรเป็นโทษไม่มีอะไรเป็นบาปเน,น้เมื่อท่านนั่งหลก่อนจะตายกําลังใจเป็นสุข,ขหนึ่งไม่ตายความรักสงกณาความสงสาร สามชั้นโดดจินดีเพราะทรัพย์สินเดรีรหามันได้โดยชอบธรรมก็ไม่มีรมสะดุดใจกับใครจิตใจก็ชุ่มชืนถ้าทรงความดีสามรายการนี้ได้และเว้นยาการก็เก,ก้เว้นแน่เว้นยาการเมิดสิ่งข้อสามแน่คนทำประเภทน,นี้ถ้าจะก่อนจะตายใจยังทรงความเมตตายอยู่เป็นต้นท่านผู้นั้นตายแล้วในชาตินี้ ชาติต่อไปที่เข้าถึงใหม่ก็ลงอบายภูมิคือมีนรกเป็นต้นไม่ได้ลงไม่ได้แน่แต่เข้นลงไปเขาขับตีตายเลยคนนรกเขาไม่ต้องการคนดีเขาต้องการแต่คนเลวลงนรกไม่ได้ไปไหนก็ต้องไปเป็นเทวดาด้อยผมกำลังใจอ่อนก็เป็นรรมดาเข้มแข็งมากหน่อยก็ไปดป้วยผม ต่อมาทั้งหมดวุฒวิสนาบารมีจากการเป็นเทวดาแล้ผมไปไหนลงมาพับก็ยับยังอยู่แค่มนุษย์โลกก่อนพอมาถึงมนุษย์โลกความดีสามรายก,การก็ตามมาด้วยความดีสามรายก,การคือเมตตาความรักกุณาความสงสารสันโดดยนินดีเพราะสักสิ่งก็ตนหาได้โดยชอบทำ ไม่คดไม่โกงใครก็ตามมาหนึ่งเมตตาความรักกรุณาความสงสารทําให้ท่านผู้นั้นเป็นคนสวยมาสวยแล้วลถ้าอยากไปที่ไหนก็ตามจะได้รับความเมตตาปราณีจากคนทุกคนในที่ทุกสถานอย่างนี้ก็พูดกัว่าบางคนมีสนเสน่ห์เหลือเกิน จะไปนั่งที่ไหนจะไปที่ไหนมีคนต้อนรับยินดีจะมีการม,มีคนเมตตาปราณีเสมอสงเคราะห์เสมอนีร่ระบรรดาแทาพุทธิดิษัตวเพราะคุณแห่งความดีคือเมตตากรุณาความสงสารต้องสอนโดยการนี้เป็นปันใจจัยให้เกิดกับท่านและต่อไปนอกจกตัวจัดสวย จะเป็นที่รักของคนหลายแล้วทรัพย์สินเย็นเป็นสุขเทรัพย์สินของท่านผู้น,นั้นโยเย็นเป็นสุขคือทรัพย์สินของคนหลายที่มีความดีประเภทนี้จะปลอดภัยสีบประการหนึงทรัพย์สินของท่านจะไม่เสียหายเพราะไฟเผาพลาน ไฟจะไม่ยอมไหม้ทรัพย์สินของท่านหลายเหล่านั้นเรื่องไฟไหม้นีเ่เป็นเรื่องอัศจรรย์หลายวาระมีโยมท่านหนึ่งมาบอกว่าท่านอยู่ทางด้านตลาดโลดท่านอะไรบางทับ,ทบ,บสักมาสแก่ว่าสแก่ล้วมั้งหลงกสแก่สแกจะามาก็จำไม่ถนัดท่านมาพูดเสียตกใจไฟไหม้หลังที่หนึ่งบ้านหลังที่หนึ่งบ้านของท่านเป็นหลังที่สอง ไฟไม่ยอมไหม้เปลวไฟพุ่งข้ามหลังคาของท่านไปไหม้หลังที่สามขณะที่อยู่ติดติกันยังไม่ยอมไหม้ไปไหม้หลังที่สามนี่ลยบรรดาแทานพทธบริษัทท่านที่รักษาสิ่ครอ,อรงสินงข้อที่สองได้ <c oughs> ด้วยการบทสืบก็เช่นเดียวกันเหมือนกันหนึ่งไฟจะไม่ไหม้บ้านของท่านร้ยการในสอง น้ำจะไม่ทำลายทรัพย์สินของท่านเรืการที่สามลมจะไม่ทำลายทรัพย์สินของท่านเริการที่สี่โจรขโมยม,มองไม่เห็นบ้านท่านเขามองเห็นเหมือนกันแต่ว่าเขาไม่อยากจะรักไม่อยากจะขโมยทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคุณความดีแต่สิ่งข้อดีสามที่ 3. ท่านทรงไม่ได้ ที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าศีลนพกสัมปทาและท่านที่ทรงสิงข้อที่สองรายก,การนี้ได้ที่ที่สองนี้ได้นะทรัพย์สมบัติที่ท่านจะพึงหามาจะหาได้มีการคล่องตัวมากไม่เสียสายไม่ไม่เสียหายไม่เหตุสามเป็นสี่ไปกันกแล้วการหาทรัพย์สินนี้คล่องตัวมาก จะทำอะไรก็ตามปีมีการทํามาค้าขึ้นอยู่เรื่อยการค้าขายเจ้าใครเขาขาดทุนคนประเภทนี้ขาดทุนไม่เป็นมีอย่างเดียวได้กําไรน้อยหรือกําไรมากยังไงยังไงก็มีกําไรกันในจะทำพืชไร่ต่างๆและทำนาก็ตามเสียหายยากมีบ้านอยู่บ้านหนึ่งอาตมาทุจักมากน,นาน บ้านนี้ก็มีเรื่องแปลกไม่ขอยกชื่อของท่านมาแต่ท่านมีความเคารพมีความจริงใจยอยู่มากขึ้นจะซับขึ้นจะมาซัสิงของใครใน,ในชาตินี้นะซั์สิงขอาบุคคลอื่นใดท่านไม่แตะต้องจริงๆเรื่องการกโคกงกงมีอย่างเดียวให้ใครขัดข้อง้นมาถ้าไม่เกินวิสัยยืมให้ยืม,ยมโก้ให้โก้ กู้ก็ดอกเบี้ยก็เอาไม่แพงดีไม่ดีก็ไม่เอาเลยวัดวาทั้งหลายถ้าทางานเกิดขึ้นถ้าไม่เกินวิสัยท่านมีเครื่องกระแสไฟฟ้าก็ไปช่วยมีเครื่องสูบน้ำก็ไปช่วยตัวเองก็ช่วยตักน้ำช่วยต้มช่วยแกงทํางานทุกอย่างเป็นที่รักของคนทุกกลุ่มบ้านนี้แปลกทำไร บางปีชาวบ,บ้านใกล้เคียงทั้งบริเวณทั้งตำบลและหลายตำบลร่วมกันเสียหายกันยับเยินข้าวไม่ได้เสื้อต้นหนึ่งผักไม่ได้เสื้อต้นหนึ่งสัตว์เรียกินหมดแต่ว่าน,นี้ก็ต้องมีกำไรปีนั้นก็หลายหมืน่นย่างสมัยเงินแพงๆกว่านี้ค่าเงินสูงกว่านี้ก๋วยเตี๋ยวชาวละสิบต่างหรือห้าตาง เขาเสียหายหมดบ้านนี้มีกำไรสองสามหมื่นบาทถ้าเขาได้กันบ้านนี้มีกำไรเป็นแสนมีผลของการทรงสิงข้อน,นี้บรรดาท่านพุทธบริษัทใ,ในชาติปัจจุบันยังให้ผลขนาดนี้ชาติต่อไปจะเป็นยังไงฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายผูดท่งไว้ซึ่งความดีซึ่งเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระจินทสีต้องการนีนรก ทุกคนก็พยายามทรงสินงข้อที่สองอีกด้วยอีกข้อหนึ่งให้บริสุทธิ์ผลของซึ่งไม่เกินวิสัยมองดูเวลาที่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเวลาหมดเสร็จแล้วพูดต่อไปก็ไม่ได้ก็ขอยุติว้แต่เพียงเทาง่านี้ขอความสุขสวัสดิ์ทีพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี